แม่แนวแดงอยู่สองร้อยดินร้อยเดียว
มันบ่ได้จับเบอร์มันต้องเบอร์สามแปดมันขันตัว
ไม่ใช่เรื่องเงี้ยเขาเสียวะเอาไม่ได้ป่ะสองเลย
เอามันคือสิใหญ่กว่ากัน โอ้น็อตบ่ใหญ่
เนี่ยเพราะงั้นเบอร์สามแปด
อันนี้ได้อยู่นี่
ในยูทูบมันนี่จับ
เอาคือสิไปจับ
คิดดูเขาไปเสียวะ
โอ้ยไปจับง่ายๆรวดเชื่อมมันแต้มคู่กุญแจเลื่อนคันเขาเลยนี่ แล้วก็แต้มให้นี่จักจุดหนึ่งนี่นี่ทิศเขียวไว้นี่กันน็อตตัวเนี้ยค่ายซื่อๆจบโลดนี่
อ๋อเขาเขาเก็บไปงีบที่ไหนวะ
กุญแจอยู่นี่ล่ะนั่นล่ะกุญแจเบอร์สามแปดเนี่ยงานหรอก
ว่าคิดแบบนี้ ไม่ไปไปผมบอกว่า นี่ดิ สามแปด
โอ้แม่นกุญแจเลยล่ะกุญแจใหญ่เลยล่ะข่อยถือมันเศร้าเลยข่อยว่างแค่
ต้องขาต้องขาบ่
เออเอาแล้วเนาะกุญแจเบิดลำรถ
นี่ว่า ผมว่า
แต่อยู่เขาใส่น็อตขันครับพวก
เขาพูดอะไรเนี่ย
อยู่นี่ล่ะเห็นอยู่ในร่างบ่หมอกล้าออกมาจากในร่าง
โอ้แม่นข่อยเอามาจากบ้าน
ฮะ
โตไปถิ่มกุญแจอยู่เฮียนข่อย
อืม
ข่อยเอามา
อยู่หน้าอยู่หน้ายายเก็บเขามาให้
ข้างหน้าผมย้ายดวงเอามา
เจ็บเจ็บโดนบวช
อืม
เออแต่ไปแกงง่วง
ตาเอาไปคัดสลิงพุ่นละติ
เออนี่
อืม
นี่ล่ะเบอร์มันนั่น
ก็ดึงไหนได้นะ
หมอกล้าขันต้องอยู่ถือ
เอาไผเสียนผู้ขันกัน
ทำยังไงล่ะสู
แล้วก็ตายถึงว่า ว่าซ้ำ
บ่ตายแล้วขาเมียนถิ่มเลยเดียว
แต้มไม่จุดหนึ่งก็อยู่นะบ่ใครเอาน็อตตัวเนี้ย
เป็นทำไมไปขายเดี๋ยวมันถือเลย ต้องทันบ่
ไปมานั่นก็บ่ซื้อ
เดี๋ยวได้ ตักตักแจกกูด้วยกันเนาะ
โอ้ยเขียวมาก็ได้การนั่น มือแรกบ่ปานใดมือสองมือสามไปละเริ่มไปเรื่อย
เมื่อไหร่บอกแก
ใช่สมัยตะกี้ตัดแหนบแล้วตอน
ถ้าแม่นแต่ความซื้ออัน
เอาแหนบต่อไปเชื่อมไม่อยู่ปุ๊บเอาแหนบ
ไม่ก็ บ่แพง
ทาบใต้ทาบเทิงเอายาวปานใดก็ได้
ตัวละห้าสิบบาท
ตักดินทำดินทรายน้ำบ้านนอกหน้าเฮานี่บ่โอ้บ่หาแต่ได้ซื้อแขวเด้นี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแค่ไหนครับ หน้าฐาน
แต่ว่าผู้เชื่อมรู้เชื่อมบ่
เสื่อม ใช่บ่เนี่ยใช่ยังบ่
เออ บ่ได้เอาใส่อันตรงในอันต้นเอาต่อไป
มีแต่ซอจัวและเสื่อมดีไปใจ
ต่อไปแล้วทับใต้ทับเทิงนะดามไว้ดามใต้ดามเทิงเลยลวดเชื่อมดึกลวดเชื่อมหามิ่งดึกให้เต็มเลยว่ะ
นี่การตัวครับบาท งัดตัวบาทเดียว
ตักดินโอ้ปีนึงก็บ่เบิดแหนบบ่เบิด
เย็นโขใช่เย็นโขยังไง เย็นโขก็เอาไว้
เฮ็ดเครื่องหนัง
แล้วเลยใหม่มันตัดเครื่องมันตัวใดบ่ดีแน่มันสิมาดีบ่
ใบอันนี้ใบตัดเด้อนี่